สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้ก็สวัสดีวันเสาร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคัดไม้เตรียม ขึ้นรถจัดส่งให้ลูกค้ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ขนาด 6 เมตรนะครับ นี่นะครับ นี่เตรียมนับแล้วก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าก็จะมารับอยู่2เจ้านะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ ไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็คัดออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา ไปทำไม้ผ่าตัวนู้นนะครับ วันนี้ก็จะชุลมุนกันนิดนึงนะครับที่สวนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะมา ติดต่อเรื่องกิ่งพันธุ์อีกนะครับ วันนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็เชิญมาชมที่สวนได้นะครับมาคัดสรรเอาเลยนะครับ ไม้ไผ่นะครับ มีเยอะแยะนะครับ จะเอาขนาดไหนจะให้เราทำแบบไหนนะครับ ทำได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ผ่าซีกนะครับ นี่อันนี้ก็ลูกค้าก็สั่งไว้นะครับ อยากได้แบบไหนเชิญนะครับ เชิญมาเลย นะครับ อยากได้กิ่งพันธุ์อยากได้ ไม้ไผ่ขนาดไหนยาวแบบไหนนะครับ ได้หมดนะครับ นี่ครับ จะเอาขนาดไหนนะครับ ปลูกไผ่แล้วไม่ต้องกลัวไม่มีงานนะครับครับ ท่านใดสนใจก็เชิญที่สวนได้นะครับชี้เอาเลยครับจะเอาขนาดไหนนะครับ ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครับ